เครื่องซักผ้าน้ำไม่ไหล ซ่อมเองได้ง่าย ๆ ด้วยงบแค่หลักร้อยเท่านั้น ใครที่เจอปัญหาเครื่องทำงานแต่ระบบน้ำไม่ไหล โดยปกติแล้วมักจะเสียที่วาล์วเปิดปิดน้ำ เราสามารถซ่อมเองได้ทำยังไงไปดูกันเลยครับ ถอดสายยางน้ำเข้าด้านหลังเครื่องซักผ้าออก ถอดฝาครอบด้านหลังเครื่องซักผ้าออก จะเป็นฝาครอบส่วนบน ตรงนี้จะมีสกรูอยู่ประมาณ 6 ตัว ใช้ไขควงแฉก ถอดสกรูทั้ง 6 ตัวออกให้หมด เปิดฝาออกมาก็จะเจอชุดวาล์วชุดนี้คือชุดเปิดปิดน้ำ แต่อย่าลืมถอดปลั๊กออกก่อนนะ ให้เราทำการดึงปลั๊กสีฟ้าออก ดึงปลั๊กสีดำออก ดึงปลั๊กสีขาวออก เสร็จแล้วใช้คีมมาปลดตัวล็อกสายยางตรงนี้ออก ถอดสายยางออกแล้วเราก็สามารถถอดชุดวาล์วเปิดปิดน้ำออกมาได้เลย ชุดนี้ประกอบไปด้วยวาล์ว3ตัว ตัวแรกคือท่อส่งไปยังถังซัก ตัวที่ 2 คือท่อส่งไปยังน้ำยาปรับผ้านุ่ม ตัวที่ 3 คือท่อส่งไปยังระบบซักมือ เราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด ตัวนี้ไปซื้อร้านอะไหล่ในราคา 200 กว่าบาท วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยาก ใส่ท่อสายยางซักมือพร้อมสายรัด เสียบท่อน้ำถังซักกับท่อน้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปใน 2 รูนี้ ดันเข้าไปให้สุดก็จะลงล็อกพอดี เสร็จแล้วเสียบปลั๊กเข้าไป สีขาววาล์วน้ำซักมือ สีน้ำเงิน วาล์วน้ำถังซัก สีดำวาล์วน้ำถังน้ำยาปรับผ้านุ่ม เสร็จแล้วเช็คความเรียบร้อยของปลั๊กอีกครั้ง ดันทั้ง 3 ตัวให้สุด จากนั้นนำฝาครอบกลับมาประกอบ เสร็จแล้วนำสายยางน้ำเข้ามาประกอบเข้าไป เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องกันเลย มาลุ้นกันครับว่าเครื่องของเราจะกลับมาทำงานปกติหรือเปล่า ตอนนี้กดสั่งให้เครื่องทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ระบบสั่งจ่ายน้ำ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้น้ำไหลปกติแล้วนะครับ เครื่องทำงานปกติแล้ว ใครที่เจออาการเครื่องซักผ้าน้ำไม่ไหลสามารถซ่อมเองได้ง่ายๆ ปกติแล้วอาการนี้จะเสียที่ชุดวาล์วเปิดปิดน้ำ แค่เราไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนเองแค่นี้เครื่องซักผ้าเราก็กลับมาทำงานได้ปกติแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ